สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกับแกอีกแล้วนะคะ ในช่องไลฟ์สไตล์สาวบ้านนอกนะคะ เห็นข้างหลังไหมคะเนี่ย ข้างหลังนี่คือแฟงนะคะ คือแก้วไม่ได้ทำร้านนะคะ ปล่อยให้มันขึ้นต้นไม้เองนะคะ ต้นมะพร้าวนะมันขึ้นไปแล้วนะ ทุกคนเดี๋ยววันนี้แก้วจะพาทุกคนมาเก็บแฟงนะคะ แล้วก็ มันไม่ได้มีแต่บนต้นมะพร้าวนะคะแต่เดี๋ยวแก้วจะให้ดูนะคะ ว่า ลูกใหญ่ขนาดไหน ตอนแรกแก้วคิดว่ามันจะเป็นแฟงลูกเล็กนะที่แก้วปลูกไว้นะ แต่พอแก้วเอาขึ้นไปอยู่ข้างบนต้นนะมันก็กลายเป็นลูกใหญ่เฉยเลยเนาะ ไปค่ะ เดี๋ยวแก้วพาชมค่ะ ทุกคน อันนี้จะเป็นต้นละหงนะคะ ทุกคน นี่เป็นยานะคะ แต่ว่าใบมันสวยนะคะ แก้วก็เลยปลูกเพื่อความสวยงาม แต่ว่ามันทำยาได้นะคะ ถ้าเกิดสมมติว่าโดนหนามตำเส้นตำเงี้ยค่ะ เอาน้ำออกไม่ได้นะคะ เอาใบมัน มาหมกนะคะ แผลแล้วหนามมันก็จะออกเองได้นะคะ ถอนออกมาเลยนะ นี่ค่ะแฟงของแก้วนะคะ มันขึ้นต้นมะพร้าวนะคะ ทุกคน นี่ดอกพุด นี่นะคะทุกคน แฟงของเรานะ นี่ ลูกเบิ่มเทิมเลยนะ อ้าวนั่นอะไรนึกว่าลูกมะพร้าวเอาแฟงนะคะทุกคน แฟงขึ้นไปออกตรงนู้นนะลูกมะพร้าว นี่ค่ะทุกคนปีนี้มะพร้าว ดกมากนะฝนตกนะคะฝนตกเยอะมะพร้าวดกนะคะ นี่นะคะแก้วปลูกถั่วไว้นะคะ ไม่ค่อยงามนะคะเพิ่งใส่ปุ๋ยไปนะ ยังไม่ค่อยงาม นี่นะ ทุกคน นี่แก้วพาดูแฟง มันขึ้นไปอยู่บนต้นมังคุดนะลูกใหญ่เบ้อเร่อเลยเห็นไหม ไม่เห็นแน่เลย นะคะ เดี๋ยวมีฝั่งนู้นอีกนะ นู่นนะคะทุกคน บนยอดนะคะ อีก3ลูกนะฝั่งนี้นะ แต่ว่ามัน คงมองไม่เห็นนะคะทุกคน เนี่ย พยายามจะให้เห็นแต่มันไม่เห็น อยู่สูงนะคะอยู่บนยอดมังคุด เดี๋ยวแก้วจะขึ้นไปเก็บนะคะทุกคน ข้างล่างไม่มีนะคะยังไม่ติดนะคะ มีออกแล้วแต่ยังไม่ติดนะคะ เนี่ย ฝนตกชุกมากนะคะหญ้าขึ้นแบบ หึมเลยยังไม่มีเวลาถอนนะคะทุกคน เพิ่งจะมีแดดได้วันนี้นะคะ เดี๋ยวแกจะขึ้นไปเก็บแฟงนะคะ ว้าว ลูกใหญ่มาก นี่ ไม่เอาลูกบนนะ ไอ้ลูกบนยังไม่เอา เอาตรงนี้เน่ากินอ่ะ ตรงนี้เน่าหาย กิ่งมังคุดจะหักเลยเว้ย ลูกบนเอาไว้ก่อน ยังไม่ได้อีก โอ้ย หนัก หนักมากยาวค่ะ โอ้ย นี่ โอ้โหหนัก กิโลเนี่ย มาก ดู ทุกคนก็ วันนี้ก็จะเก็บแค่2ลูกพอนะคะ เพราะว่าที่เหลือมันยังเล็กอยู่นะ มันก็ไม่เล็กหรอกแต่มันยังผอมอยู่ ยังไม่สุดนะ ยังลงมาได้อีกนะ ก็จะเก็บแค่2ลูกนี้ก่อนนะคะ ค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้แก้วก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ ถ้าชอบคลิปแก้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แก้วด้วยนะคะ ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ